สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่สนามช้างนะครับ วันนี้เราจะมาขี่ทดสอบรถเจ้า Yamaha R7 นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สายชิวนะครับ
ผมไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย
วันนี้วันนี้เอาโค้งไหนครับ
ผมโค้งเดิม
โค้งเดิม เอ เค ซี Bike นะครับ วันนี้จะเสียบใครบ้างครับ
วันนี้ฮะผมโบ๊ทพิสตาร์
อ้าวโบ๊ทพิสตาร์เหรอ
ใช่ฮะ
เสียบเสียบใครบ้างวันนี้
เสียบทั้งสนามเลย
ทั้งสนามโอเค อันนี้วันนี้อาจารย์สวยเลยนะครับวันนี้ อาจารย์จะโชว์ลายให้ทุกคนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์จะเสียบเสียบกี่คนเนี่ยครับในโค้ง
อ่าต้องถามก่อนนักเรียนจะเสียบอาจารย์
อันนี้ซูมนะครับ
สวัสดีครับ
วิวแอดดิกเป็นไงบ้างวันนี้
เราเอาโค้งไหนดีครับ
เราแวะฉี่ดีกว่าทำทำคอนเทนต์นะวันนี้น้องโบ๊ทเป็นไงบ้างมาพร้อมพร้อมไหมวันนี้
พร้อมนี่ผมพร้อมตลอด
ถ้าลมนี่พี่ต้อมเขาจะต้อง
โบ๊ทพิสตาร์ทไปที่ไหนก็โบ๊ทพิสตาร์ทหมด น้าแมนพร้อมไหมครับวันนี้
ฮะ
พร้อมเสียบโอมไหมครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะโอม ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกิโลให้เปลี่ยนเป็นกิโลนะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นไมล์
ครับ
ครั้งที่แล้วล้มเพราะเป็นไมล์นะ
เมื่อวานแย่งไมล์ครับวันนี้แย่งโค้งกันใช่ไหม
ดูไอ้วันนั้นวันนั้นที่ล้มอ่ะก็คือเราไปดูเป็นไมล์
เป็นไมล์ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกิโล
อ๋อก็เลยก็เลยกดเลยใช่ไหมทำไมรถมันช้าจัง
ไม่ไม่
รถอะไรวิ่งช้าจังเลย
คือความเข้าใจเราบอกโอ้นี่สายชิวนี่มาแบบโมโต้เลยมาเบรกลึกแน่นอน
สไลด์เข้าลึกปุ๊บ
แล้วมารู้ทีหลังเรามาเห็นเอ้า มันไม่เป็นไม้นี่หว่า
มันมันลึกเกินใช่ไหมลึกเกินไปสวัสดีครับอันนี้โบ๊ทพิสตาร์ทอีกหรือเปล่า
ครับผมโบ๊ทพิสตาร์ทครับ
ที่ผายช่องโบ๊ทนี่ทีมงานเยอะมากเลย
ทีมงานพิสตาร์ทครับ
อ๋อโอเคน่ารักนะครับใส่แว่นวันนี้จะเสียบใครดีป่ะ
เสียบพี่คนแรกเลย
เสียบพี่คนแรกตายละเราไม่ได้นอนด้วยกันนี่จะเสียบแล้ว
เสียดายเลยอ่ะรอบที่เราได้นอนด้วยกันรอบนี้ไม่ได้นอน
กูรูครับกูรูกล้องสองคน
แปด เอส สองสาม
ครับเป็นไงพร้อมไหมวันนี้เบนซ์
ยังแข็งๆนิดหน่อย
เมื่อคืนดึก
เมื่อคืนผมนอนสี่ทุ่มลืมไป
อ๋อเมื่อคืนเร็วกว่าเพื่อน
อยู่ดึก
พี่ลงมาพี่ไม่เห็นแล้วอ่ะโอ้โหเขาอยู่กันซะดึกเลย
คนเขาจะนอนกันเอาแต่โบ๊ทพิสโต๊ดอ่ะไอ้บานพิสตาร์อ่ะ
แล้วเป็นไงวันนี้มาทดสอบ R7
ก็ให้น้องนายเป็นตัวทดสอบแทนแล้วก็คิดว่าน่าจะถ่ายทอดข้อมูลออกมาให้เพื่อนๆได้อย่างดี
ก็ ตอนนี้เริ่มเดินได้แล้วเนาะ
ได้
สุดยอดมากกำลังใจดีมาก มีคนถามหาเยอะ
ลองเดินให้ดูไหม
อ่ะ แรกอันนี้น้องนอยนะครับ เริ่มเดินได้แล้ว จริงๆไม่ใช้ไม้เท้าก็ยังพอได้อยู่นะครับตอนนี้นี่ครับอันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำก็จะ R7 สีดำก็จะดูดุนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวหลบรถหน่อยนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นทางทางตรงนะครับเสียง R7 รถท่อเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับก็ วันนี้พร้อมมากๆครับกับ Yamaha YZF R7 นะครับนี่ครับเราอยู่กับน้าแมนนะครับแล้วก็สายชิวบิดหมดปอกแล้วก็เบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับ เราจะไปขี่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือกันนะครับ กดกดอัดให้ด้วยครับ โอเคครับ นี่มันเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ โอ้วันนี้ก็สนามชื้นนะครับ ก็ยางหน้าเป็นสอง compound นะครับ medium กับ soft ยางหลังเป็นสาม compound นะครับ กลาง medium นะครับแล้วก็ ข้างก็ medium soft แล้วก็หลังก็แล้วก็ขอบสุดเป็น soft นะครับ เราปิดชิวนิดนึงครับ ตัวนี้ไม่มี traction นะครับแล้วโอ้น้ำยังดีดน้ำยังกิ้งอยู่เลยนะครับตอนนี้ ตัวนี้ไม่มี quickshift นะครับแต่มีอุปกรณ์เสริม quickshift นะครับ อัตราเร่งนี่ถือว่า โอ้ยเปิดปุ๊บมันจะลอยเลยอะ สุดนี่ขนาดพื้นเปียกนะครับ ยางเดิมให้มาถือว่าค่อนข้างดีแล้วข้างหน้านี่น่าจะเป็นโอมสายชิวนะครับบิดหมดปอกวันนี้จะเอาโค้งไหนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่อากาศดีมากครับไม่มีความร้อนเลยนะครับ ก็น่ากลัวอยู่ตรงแท็กชื้นนะครับ นี่ข้างหลังนะครับกำลังมา อืมตอนเข้าโค้งนี่รู้สึกว่ารถเบานะครับ เดี๋ยวลองเปิดแรงๆอันนี้อยู่ที่เกียร์ สองนะครับ โอ้รอบแรงมากครับความเร็วขึ้นเบรกนี่หนึบนะครับ ปั๊มหน้าเป็นปั๊มคู่สี่ตัวนะปั๊มสี่ตัวนะครับเบรก Brembo นะครับเบรกหน้าโอเคเบรกหลังหนึบครับเบรกหน้าหนึบใช้ได้ครับ วันนี้ เวทเรกนะครับ ลองดูอัตราเร่งกันนะครับ ร้อยเก้าเจ็ดนะครับ ข้างหน้านี่ใครวะ สายชิวหรือใครไม่รู้นะครับ โอมครับ โอมเป็นลำเป็นอย่างลำเล่า ไม่ชะลอละ ดูนะครับเกียร์สามนะครับ สองร้อยสองนะครับ ได้อยู่นะครับ แป๊บเดียวรอบมาเลยนะครับ สไลด์เว้ย สไลด์นิดนึงนะครับโหเอียงเยอะไม่ได้นะครับปัดครับ แต่เบรกหน้านี่ถือว่าดีเลยครับ เร็วมากไม่ได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองเชนเกียร์หนึ่งดูนะครับ เขาบอกให้เบานะครับเบานิดนึง ใครล้มครับเอ้าสายชิวรถเป็นไรครับ ไปเลยครับ ดูเกียร์สองนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ ถึงสองร้อยไหม สองร้อยนะครับ เดี๋ยวตกเกียร์หนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ เอ บี เอส เอาอยู่นะครับ สองร้อยสามนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปนั่งพักก่อนนะครับตอนนี้ โอเคครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับเตรียมตัวครับผม ไปได้เลยครับ
สนามเริ่มแห้งขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เป็นนะครับดีบิ๊กไบค์ ข้างหน้าน้ำแมนนะครับ กับเบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับ พื้นยังไม่แห้งสนิทนะครับ ดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยหกนะครับ ลองดูนะครับตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดนะครับ สิบห้านาทีไวมากเลยนะครับก็โดยรวมถือว่าขี่ดีครับ balance รถนี่ไม่ต้องห่วงครับรถมันเบามากนะครับ ของเกียร์หนึ่งดูนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับผมจะลองเปิดแรงๆนะครับ หกพันห้าร้อย รอบน่าจะประมาณนี้ครับแรงบิดสูงสุด เบรกอยู่มากครับ โดยรวมดีทุกอย่างนะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ชิวๆเอาเบาๆครับ เดี๋ยวรถเขาล้มนะครับ ก็โดยรวมถือว่าตอบโจทย์น่าขี่ในเมืองน่าจะสนุกนะครับหรือบนถนนนะครับรถเป็นรถที่ออกแบบมาซุปเปอร์สปอร์ตนะขี่ได้ทั้งสนามทั้งถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ลองทดสอบแต่นะครับ โอเคใช้ได้ครับ แต่เสียงดังฟังชัดนะครับ ชึบ